สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ หลังจากที่ฝนถล่มนะครับ หน้างานการขุดลอก หนองน้ำ นะที่ประจำหมู่บ้านบ้านหนองแวงนะครับ ในเขตของตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ตอนนี้แดดจ้าแล้ว ทีมงานเปี่ยมสุขครับ ย้ายรถไมคโครแล้วก็รถ10 ล้อเข้ามา แต่ว่าตอนนี้ครับ มีคันหนึ่งยังลงไปไม่ถึงไหนเลยครับ ลื่นซะก่อน โอ้ทางเข้านี่เละเป็นโจ๊กเลยครับ นู่นรถแมคโครกำลังเดินขึ้นมาแล้ว แล้วก็มี10 ล้อคันหนึ่งที่ลงไปถึงบ่อแล้วนะครับ เนี่ยดูสิครับ โอ้โหเละมาก แล้วเป็นดินเหนียวด้วยนะครับ เนี่ยผมว่าหินกองนี้เนี่ยเอา ปูถนนหนทางนี่น่าจะดีนะ แต่เราก็ไม่รู้จุดประสงค์เถ้าแก่เอามา กองไว้เพื่อจะทำ สิ่งใดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ภารกิจของทีมงานเปี่ยมสุข นะ ต้องมาเอารถคัน10 ล้อออกก่อน เอาลงไปข้างล่างก่อนแล้วก็เคลียร์ทางดีๆแล้วก็ตักดินออกมาเดี๋ยววันนี้ดูพี่ใหญ่ครับ10 ล้ออย่างเดียวเลย ที่เห็นอยู่นี่2 คัน รถเปล่าติดลมตั้งแต่ทางเข้าแล้ว1 คันนะครับ เนื่องจากฝนถล่มนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้แหละ นี่เลยอย่างที่เห็นครับ เละเป็นโจ๊กทางเข้า6 ล้อนะหมดสิทธิ์แล้วครับ จนกว่า หน้าดินจะแห้ง ก็จะลื่นอยู่อย่างนี้ครับไม่ไปไหน ไอ้จมนะไม่จม แต่ว่ามันลื่นนี่สิครับ เดินขึ้นมาแล้วครับ รถขุด XCMG ครับ XE 215C หน้างานจุดนี้ก็จะเป็นหน้างานของ ทีมงานเสียทวินนะเป็นผู้ รับผิดชอบแล้วก็ นี่แหละครับ ทีมงานเปี่ยมสุขย้ายเข้ามา ทีมงานเสียทวินนี่เป็นหจก.ฟ้าประธานก่อสร้างครับ ส่วนทีมงานเปี่ยมสุขนี่เป็นทีมงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงพอง ส่วนรองทวินนี่เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงพองครับ นายกกับรองนายกมาเองวันนี้ <laughs> เจ้าคือออกไปได้ เจ้าคือออกได้รอบแรก <laughs> อ้าวดันตูดก่อนเลยครับ โอ้ โอ้โอ้ยัง อ้าวมาแล้วครับ ลงมาได้แล้วครับ โอ้ลื่นมาก <laughs> วิ่งได้ยังไงเนี่ย ลงไปได้แล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ย อย่างนี้ก็ต้องลุ้นกันละครับ โอ้ยังเปียกอยู่เลยครับ นี่10 ล้อคัน ที่กำลังถอยอยู่นั้น เป็นเที่ยวแรกนะครับที่ออกไป วิ่งสวนทางกันอยู่ ตอนเข้ามาในวิ่งสวนทางกันอยู่มีดินออกไปด้วย ขูดขูดเกาเกา แต่งทางซะหน่อย กับพี่คนขับสุดหล่อนะครับ XCMG นี่ครับขูดทางครับ ต้องบอกเลยว่าทีมงานเปี่ยมสุข บุกบ่อครับ ทีมงานเสียดวินจอด ฟ้าประธานก่อสร้างนี่ จอดก่อน เปี่ยมสุขลุยมาแล้วครับ โอ้ลื่นมาเลยครับ จะรอดไหมเนี่ย รอดไม่รอดก็รอดูกันแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแบบ slow motion ครับ ลื่นหรือเปล่าลื่นหรือเปล่า โอ้สบายเลยครับ ลื่นไหมลื่นไหม โอ้สบายสบายเลยครับ สบายสบายเลย นี่ครับ ออกไปได้สบายสบาย มา ฝั่งนี้ถอยมาครับ เมื่อกี้ถอยหลบกัน วิ่งกันอยู่3คันครับ ทีมงานเปี่ยมสุข โอ้โห โหดจริงๆ ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว เดี๋ยวรอดูขาขึ้น จะเป็นอย่างไร ใส่ดินแล้วครับ ใส่ดินแล้วเดี๋ยวรอดูขาออก ขาออกจะเป็นอย่างไร ลื่นๆเลยครับ ปล่อยตัวครับ ปล่อยตัวออกมาลื่นครับลื่นครับ โอ้ลื่นออกมาเลยครับ เบิร์นยางออกมาเลยครับ โอ้ลื่นแล้วลื่นแล้ว โอ้สุดยอด ไปแล้วครับ สุดยอดเลย นี่ มีลื่นครับมีลื่นช่วงจังหวะทางขึ้นนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้แดดจ้าอยู่วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็แห้งครับดินเหนียวแห้งระบาย คันต่อไปครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับ คันสุดท้ายที่อยู่ที่บ่อ ลื่นออกมา ถ้าเป็นรถ6ล้อนี่รับรองสนุกแน่ครับ ยังไงก็มีดันตูด แต่ดีว่าเป็น10ล้อครับ มีล้อตะกุยเยอะ มี8ล้อตะกุย6ล้อนี่มีแค่4ล้อตะกุย ลื่นหรือเปล่าครับลื่นหรือเปล่า โอ้สุดยอด อ้าวอ้าว โอ้มีรถมา ต้องเบรกกระทันหันเลยครับจังหวะจะออก มีซาเล้งมา ไปแล้ว นี่แหละครับทางเหลือแต่ รถไปโคคันเดียวครับ XCMG เจอกันใหม่ช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ